ฮัลโหล guys สวัสดีทุกท่านเลยครับวันนี้ก็อยู่กับลุงกบเช่นเคยกับเกม Digimon Story Cyber Sleuth ใน part ที่ 53 นะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย หายไปนานเลย ก็ขออภัยด้วย ครับ ก็ไม่พอดีมันไม่มีอารมณ์จะเล่นนะ ก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละครับ โอเคมาเรามาเรียกว่า Ice Hand for the Lost Demon โอเคไปครับไปเลย รับภารกิจ เราไปเจอพบลูกค้าที่นากาโนะบอร์ดเวย์กัน ลูกค้าคนเดิมเลยนี่หว่าไอ้สัตว์ คุณคือคนจากฮูดี้ใช่ไหมครับ อ๋อมีใครบางคนที่ผมอยากให้คุณรู้จักครับ ผมพร้อมแล้วหมายถึง ผมก็จะไปเตรียมหาเขาแล้วครับ รออยู่ที่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนั้นลูกค้าหายไปที่ห้องน้ำเหรอ เฮ้ย ฉันรอไปเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ทำไมเขานานจังเขาทำอะไรอยู่กันเนี่ย เฮ้ยขอโทษที่ให้รอนะ นายเบื่อใช่เปล่า ออดิส หัวใจนายเต้นแรงหรือเปล่าฮะ jimiken น่ะมาถึงที่นากาโนะแล้วทาดา นี่มันก็นานแล้วนะม็อบเฟสบอย ได้ยินมาแล้วว่านายเป็น spy กับซีออนน่ะ แต่ฉันก็ไม่มีทางให้อภัยแกเด็ดขาดไม่มีทางไม่มีวัน อันนี้ฉันต้องการจะแก้แค้นเข้ามาดิ เอ๊ะ ฮะ ไม่ฉันจะปล่อยผ่านอดีตไป ฉันไม่ นะ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่ออะไรกับนายซะหน่อย นายเห็นเกมบนกระดานแล้วใช่ไหมที่นายเห็นเลยใช่ป่ะ นายใช่ไหมว่าใครเอาไปอยู่ที่นั่นน่ะใช่ป่ะ น่าบอกฉันหน่อยสิ นายได้ไง แล้วเธอถูกต้อง นั่นแหละฉันเอง ถูกต้องก็คือต้องเป็นตัวฉันคนเก่าที่น่าสงสารน่ะ ไม่ได้อยู่เล่นนี้ เรียนอีกแล้วที่เฟยทำลายเช่าของฉันไป นี่ไฟแห่ง passion ไฟของภาษาของฉันน่ะมันก็ได้ ลดลงไป แล้วก็นางฟ้าที่ เขียนเพลงก็ไม่มาหาฉันอีกเลย ฉันเป็นเงาของตัวฉัน เอง ที่ถูกขโมย พลังงานไป แล้วก็อีกครั้งไมตี้สเกลเมลามอนของฉันน่ะ ตอนนี้กลายเป็นดูเมลามอนแล้ว นายต้องช่วยฉันนะ ช่วยฉันเอาโมโจกลับมานะ โปรดเชียร์ฉันหน่อย ทำไมหมายความว่าอย่างนั้นนะ คิดว่าเธอฉันจะไม่คิดว่าเห็นเขาอย่างนี้นะ เหมือนว่าเขาอยู่ในสถานะที่ย่ำแย่สุดๆคงต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเชียร์เขา ฉันรู้แล้วว่าใครจะช่วยได้ อยู่ แล้วมีใครมาอยากให้ฉันพบเจอ เขาที่ cheer up ฉันได้นะ ใช่แล้วแหละเพื่อนตัวเอง สวัสดียู โอ้ยเอสเคสเกเป็นไงบ้างอะฉันไม่คิดว่าจะเจอนายวันนี้นะ โอ้ มอฟเฟสบอยนั่นใครล่ะนั่น เดี๋ยวนั่น jimiken เหรอ เขามาทำอะไรที่นี่อ่ะนั่นใช่เขาจริงๆใช่ไหมน่ะ Rock and roll baby roll open เปิดตาดูซะแล้วดูฉันสิ ฉันเนี่ย jimiken ตัวจริงเลยอ่ะ ตัวมันเป็น เกิดอะไรขึ้นเหรอ Keisuke นี่คืออย่างนี้นะเพื่อน นายต้องการให้ฉันเชียร์เขาเหรอ เดี๋ยวก่อนนะทำไมต้องเป็นฉันน่ะ ฉันไม่ พูดอะไรกับ music ของเขาแล้วฉันทำไม่ได้หรอก ก็ทำเท่าที่ทำได้ความสามารถเหรอนั่นคือสิ่งที่นายจะพูดได้เหรอ ก็ได้ ฉันไม่รู้หรอกนะว่าทำไมนายถึง ทำไมนายไม่ลองเชียร์ดูล่ะ ฉันบอกเห็นไหมฉันบอกไปแล้วว่าฉันไม่สามารถทำได้หรอก มันจะไม่ดีกว่าเหรอจะถามใครบางคนที่รู้เกี่ยวกับเขามากกว่านี้ ฉันเชื่อว่าเขาคงจะ happy สุดๆเลยถ้ามีใคร ชมเขาเกี่ยวกับเพลงของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ฉันเห็นว่า jimiken มีแฟนอยู่หน้า front ที่บุญญาเรคคอร์ดอะชิบุย่าที่ ในชิบุย่าในวันอื่นอะลองหาเขาดูสิ ดีๆได้เลย ก็ไม่มีอะไรหรอกนะแต่นายมาถามพวกเขาที่ฉันนี่ก็เจ๋งนะ ก็มาหาฉันได้ทุกเมื่อนะถ้านายต้องการความที่ ดีอย่างวะ อย่าไปอยู่กับลีมากไปสิ อันนี้เหงาดิ เอาพวกเขาไปแล้วเหรอ ตอนนี้ บอกให้มาหาแฟนคลับที่ มากับ jimiken เราก็เดินไป แบบ คืออะไรเราล่องหนดีกว่า ใช่ jimiken ตัวจริงนะไม่ต้องห่วง คุยไปเรื่อยๆลองคุยไป อย่าบัง ได้ นี่ก็เข้าตำรวจคงไม่เกี่ยว ทางนู้น โอเค มาฝั่งนี้นานแล้ว เฮ้ยนั่นมัน jimiken นั่นใช่คุณใช่ไหม อ๋อไม่มีทางโอ้ my god นั่นมัน jimiken ตัวจริง ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะโปรด ฉันชอบ Elemental Hummingbird ฉันเป็นแฟนตัวยงเลยค่ะ ขอให้ฉันได้จับมือหน่อยได้ไหมคะ jimiken ครับคุณเจ๋งมากเลยครับ คุณนี่มันเต็มไปด้วย เสน่ห์เหลือเกิน เฮ้ เอ้ยชิ หนู เดมอนคิดน่ารักของฉัน เย้ jimiken โอ้เขาเต็มไปด้วย charisma จริงด้วย jimiken เหรอนี่โหฉันมันเป็นสิ่งที่เยี่ยมไปเลยฉันได้พบเป็นโตเป็นๆน่ะ เป็นวันที่ดีจริงๆขอบคุณฉันรักพวกนายทุกคนเลย ไม่ใช่แค่แบบแค่ให้ลุคดีมันอีกที่เท่นะคุณก็ยังเป็น หนึ่งในแฮกเกอร์ที่ดีที่สุดในอีเดนด้วยและผมได้ยินว่าดิจิมอนของคุณแข็งแกร่งมาก จริงเหรอ คุณอยากฟังลองฟังดูไหมครับ ผมสามารถโชว์ให้คุณได้แบบเร็วเร็วๆนะครับแต่ก็ไม่มากหรอก นะ อันนี้คือวารุดามอนครับค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมล่ะแต่ ถึงขนาดแล้วผมให้มันเล็กลงนะครับก็จะโชว์คนที่นี่ได้ ต้องไหมครับก็นะ ฉันคิดว่า แล้วมันต้องถูกต้องนี่มันน่าตื่นเต้นจริงเลยมึงโจโจ้โพสอีกแล้วเหรอไอ้เป็ด โอ้นั่นมันโอ้ท่อนใหญ่แล้วก็เป็นนกที่ทรงพลังมากเลยที่ไปมาจากไอเฟโนเฮมิเบิร์ดแน่ๆเลยนั่นโคตรเจ๋ง ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่านาย ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่านายอันนี้ด้วยอ่ะเข้าใจด้วยอ่ะ นั่นมันเป็นนกศักดิ์สิทธิ์นะแต่ฉันก็เป็นปีศาจ คุณ jimiken ครับ ช่วยต่อสู้กับผมหน่อยได้ไหม ก็ไม่ใช่ความคิดที่ดีหรอกนะ เพราะว่าดิจิมอนของนายก็ดูเหมือนจะไม่สู้กับฉันได้หรอก โอ้ต้องขอโทษด้วยนะ หนูปีศาจดูเหมือนว่าคอของฉันมันรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้ เฮ้ยนี่คือได้ยินไหมอ่ะฉันคิดว่า jimiken เขาทำ live battle แหละ กูไม่อยากจะเชื่อเลยนี่มันวันที่ดีที่สุดของฉันชีวิตฉันเลยนะอ้าวเฮ้ยมึงไปบีนั้นได้ไงวะ อะไรเหรอ คือเหมือนว่าเขาต้องการให้ฉันช่วยนะ แล้วก็ไม่อยากให้เขาเศร้าหรอกอีกครั้งหรอกนะแต่ว่า ที่เขาคงต้องช่วยเขาแหละ มาอยากสู้เหรอจัดไปดิ ลองหน่อยมาแล้ว คุณไนมูน หลับ สวยงามหลับเลย เอาไปดี ฮูลี่ไลท์ เก็บอยู่ ไลนิ่งโจด96คอสเคาน์เตอร์ แม่งรอเคาน์เตอร์อย่างเดียวเลย กูดไนมูน ชานิ่งเดซ3เหรอ โอ้เจ็บ ไอ้แม่ มอนท่าแสงมันจะแพ้นี้อยู่แล้ว แพ้อยู่แล้วอ่ะงั้นก็อะไรนิ่งโจ๊ดไป แทงเข้าไปเลย อันนี้วิป โดนอันนี้เลย เอาอีกไหมติดสถานะหลับโนด้วยเลยเป็นไง ตั้มเขาให้หลับ แล้วก็รับไปเสียไหนแม่ เติมยาซะหน่อย แล้วก็ ด้วย เติมยา เต็ม โอม็อกซ์ไซเกอร์ เคาน์เตอร์สวน เรียบร้อย jimiken เยี่ย เฮ้ใช้ได้แล้วเราอ่ะ jimiken คุณนี่เจ๋งจริงๆ คุณแข็งแกร่งอย่างที่เขาล่ำลือเลย โอ้ผม เกือบจะอันนี้แล้วนะเนี่ย น้ำตาเกือบจะไหลเนี่ย ผมได้เห็นคุณจากโปสเตอร์ว่าคุณน่ะกำลังพักเบรกอยู่ ผมเกือบจะสิ้นหวังแล้วว่าคุณน่ะจะไม่สามารถ comeback ได้เลย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคุณถึงจะใจอย่างนั้นแต่ว่านะ คนกำลังพูดว่าคุณกำลัง retire อยู่ ผมไม่หยุดรอคุณเลยที่จะกลับมา อยากเชื่อว่าเลยผมจะไม่ได้ฟังเพลงคุณเดียวอ่ะ ใช่แล้ว เพลง ของคุณนะมันให้ไม่รู้สึก มันที่พิเศษสุดๆไปเลย jimiken อย่ายอมแพ้นะครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะรอ แต่ว่า หัวใจของฉัน ไม่นั่นมันไม่ล็อกเลย jimiken ถอนตัวเหรอ อย่าไม่ให้ฉันขำหน่อยเลย มันก็แค่การ comeback ที่ยังไม่ได้ตกใจนะ อัจฉริยะทุกคนนะต้องการ พักผ่อนเข้าใจไหม นี่ฉันอยู่เส้นทางของฉันแล้วโอเค อย่าได้กังวลไป แต่ตัวน้อย ไม่มีใครจะพาฉันออกจากเกมได้หรอก ฉัน jimiken จะบอกประกาศเลยตรงนี้เลยว่าตอนนี้ฉันจะกลับมายาฮู ยาวคุณจะกลับมาเหรอครับ โอ้ใช่ใกล้ๆนี้แหละ ต้องปรับเสียงก่อนแล้วมิก แล้วก็เสียงริทึมตอนนี้ ฉันไม่สามารถหยุดความเป็นจริงความอัจฉริยะของฉันได้เลย แกรอนะ อีกน้อย เราทั้งหลายฉันกำลังรอ การกลับมาครั้งยิ่งใหญ่อยู่ ที่กลับมา โอ้ยดีใจเว้ย ก็ดีแล้ว อันนั้นนายคิดว่าการโกหกเกี่ยวกับเรื่อง inspiration นะแรงบันดาลใจจาก Ephemeral Hummingbird แล้วก็การ comeback คอนเสิร์ตนั่นเหรอ นายคิดว่าฉันเป็นใครกันฉันน่ะ jimiken นะ และอีกอย่างหนึ่งนายพูดถูกม็อบเฟสบอย นายจะเห็นหน้าพวกเขาแล้วฉันไม่สามารถ ทั้งหัวใจน้อยๆของพวกเขาได้ อย่าเซิร์ฟ อย่าแปลกแต่ไม่ต้องแปลกใจขนาดนั้นสิ นี่ฉันได้รู้แล้วว่า แต่ที่ของฉันนะมันที่ Rock and Roll มันไม่ใช่แค่ในอีเดน หรืออย่างพวกเซออนหรืออะไรสักอย่างพวกนั้นแหละ นายควรจะดีใจนะดีใจด้วย จะเป็นพวกเขา หยุดคิดไม่ได้เลย แล้วก่อนนะสำหรับตัวนี้ฮ่าฮ่าฮ่าไปแล้วไอ้น้อง อะไรวะ โอ้ดูเหมือนเขาเอาอะไรบางอย่าง หล่นไว้นะ ถึงแฟนของฉัน Keisuke เขาคงไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรหรอกนะ จะถูกชักจะดูนะบางทีนะ โอเคเคสสำเร็จแล้วก็สำหรับตอนนี้ part นี้ก็ตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ20 นาทีเฉยๆธรรมดาพอ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ จีนไม่ทำแก่บ๊ายบายนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายจ้าสู้เว้ยยังไงก็จะหายสักวันหนึ่งอยู่ดีแหละ